ทางเทศบาลตำบลนครเนื่องเขตค่ะแถลงข่าวนะคะสำหรับการจัดโครงการพัฒนาย่านการค้าตลาดโบราณนครเนื่องเขตภายใต้ชื่องานครองนครเนื่องเขตนฤมิตมนต์เสน่ห์สายนาทีศักดิ์สิทธิ์เทิดไท้องค์ราชันและประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ค่ะ นายเลอสันสายวานิชนายกเทศมนตรีตำบลนครเนื่องเขตนะคะแถลงข่าวสำหรับการจัดโครงการพัฒนาย่านการค้าตลาดโบราณนครเนื่องเขต กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 และประเพณีลอยกระทงค่ะ โดยกำหนดจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของตลาดโบราณนครเนื่องเขตและให้ประชาชนได้มาชื่นชมย่านชุมชนเก่าตลาดโบราณนครเนื่องเขตซึ่งเป็นมรดกของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงเรื่องครองนครเนื่องเขตนิรมิตมนต์เสน่ห์สายนาทีศักดิ์สิทธิ์เทิดไท้องค์ราชันและการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทยและลูกกรุงค่ะส่วนในวันที่ 27 พฤศจิกายนก็จะมีการประกวดนางนพมาศรวมทั้งภายในงานนะคะก็จะมีการออกร้านผลิตภัณฑ์สินค้าของชาวบ้านอีกด้วยค่ะ